สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะครูขวัญก็อยู่นอกสถานที่อีกแล้วนะคะ ที่ตรงนี้ก็คือไอคอนสยามนั่นเองนะ วันนี้ครูขวัญมาที่งานลงทุนนอกกับลงทุนแมนนะคะ เป็นงานที่ให้ความรู้เกี่ยวกับหุ้นต่างประเทศเนาะ ก็เรียกว่าออกนอกสถานที่มาสองครั้งแล้วนะคะ ครั้งแรกก็คืองานสัมมนาในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยา แล้วก็ครั้งนี้ก็คือวันนี้นะคะ วันที่แปดตุลาก็เป็นงานหุ้นนอกนั่นเองเนาะ ก็วันนี้ครูขวัญมาสั้นๆนะคะ แล้วเดี๋ยววันหลังนะ ประมาณ อี พี สาม นะคะ เดี๋ยวจะมาในคลิปเต็มนะคะ จะบอกเล่ายาวๆเลยว่า สองวันที่ได้ไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นงานสัมมนางานนั้น ซึ่งก็ยังไม่บอกว่างานอะไรใช่ไหม กับงานวันนี้นะคะ ครูขวัญได้อะไร แล้วก็มีอะไรที่อยากแบ่งปันนะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันเร็วๆนี้นะคะ ในคลิปยาวนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อ่ะ ทิ้งท้ายเดี๋ยวพาให้ดูแม่น้ำนะคะ ก็ได้เห็นนิดนิดนึงนะคะ โอเค เป็นริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ อืม นี่เลย อืม ก็บรรยากาศดีนะคะ แต่ว่าแอบร้อนไปนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เราพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย